วันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศ สวนเบญจกิตินะครับ วันที่ 24 เดือน 11 ปี 2021 ครับ นี่ครับ อากาศดีมากครับ วันนี้ฟ้าครึมๆมืดๆครับ แต่ยังไม่มีฝนตกนะครับ แต่อากาศดี อากาศดีมากจริงๆครับวันนี้ยอมรับแล้วครับ ลมพัดเย็นสบายไม่มีร้อน โหเหมาะกับการออกกำลังกายมากครับ ตอนนี้เวลา เที่ยงนะครับ ตอนนี้คือเวลาเที่ยง บรรยากาศดีๆอย่างนี้โอ้โห โอกาสจะมาถูกจังหวะที่แบบฟ้ามืดอย่างเงี้ย ยากนะครับ โอ้โห ก็ประเทศไทยเราก็รู้นะว่าอากาศร้อน ร้อนซะส่วนใหญ่ นี่ครับบรรยากาศ รวมถึงตึกรา บ้านช่องอะไรเงี้ยครับ ลมพัดเย็นสบายมากครับ โหอากาศดีจริงๆครับวันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่า น่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ ฤดูหนาวกำลังจะมาถึงนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ อากาศเลยเย็นๆหน่อย โห อากาศอย่างนี้ชอบมากเลยครับ ผมนี่ชอบมากครับ